สวัสดีครับผมแฟตทีวีเองนะครับผมวันนี้ก็กลับมากับรายการรอดอเดอะซีรีส์กับค่ายพยอดพอดชิบหายนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย สถานที่ที่เราไปนะครับผมเป็นอ๋อต้องบอกก่อนสิว่าที่เราไปเนี่ยเราไปภาคปกตินะครับผมไปรอดอภาคปกตินั่นแหละแล้วพวกเราเนี่ยก็ ไปตั้งแต่เช้าตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณหกโมงอ่ะเพราะว่าหกโมงสามสิบก็ต้องไปเช็คชื่อหกโมงสี่สิบรถออก อันที่จริงนะหกโมงยี่สิบเข้าแถวแล้วนะ <laughs> ประมาณหกโมงห้าสิบนู่นแหละถึงจะได้รถออกระหว่างทางนั้นเนี่ยผมก็เดินทาง ไม่สิต้องพูดว่า ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็เข้าแถวทันนะครูเขาจะแยกไว้เลยระหว่างคนมาสายคนมาทัน คนไม่ตัดผมหรือว่าคนตัดผมไม่เรียบร้อยนะครับผมเขาจะแยกเอาไว้เลยซึ่งผมรอดฮะ ไม่รอดได้ไงไรสัตว์เบอร์สี่ขนาดเนี้ยเอ้ยไม่ดิเบอร์หกเหี้ยไม่รอดก็แปลกแล้ว จากนั้นนะครับผมผมก็ ไม่สิ ตามภาพเลยแล้วกันนะ
ระวังก็ทัวระวัง
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะไปแล้ววิ่ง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 
ตั้งไว้ตีห่างตื่นมาปุ๊บปรับเลยอะเอ้ย
มาแล้วมาแล้ววิ่ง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  วิ่ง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 
โอเคเกินมาหอมปากหอมคอแล้วทีนี้พวกเราเนี่ยก็เริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับผมจาก เอ่อถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณเจ็ดโมงตรงนะตอนที่แบบเริ่มออกเดินทางกันเลย ระหว่างออกเดินทางก็เป็นไปตามสภาพเลยล่ะครับผม
คันไหนวะ
ธนากร
ครับ
ไปไป นับด้วยนะ สาม
นับสาม เอ้าเรานึกว่ารู้
นึกว่ารู้มาปะเนี่ย
ลุงศักดิ์ครับ ลุงศักดิ์ครับ
คันไหนลุงศักดิ์ครับ
คันไหนลุงศักดิ์ครับผม
คันนี้
คันนี้วะครับ ขอบคุณครับ
นั่งมาเหนียวเนี่ยเขาไปหลับ
เอาอะไรก็ได้ที่ไม่มีควันน่ะ มาเลยเพื่อน ซีวัสั้น
ผมว่าถ้าท่านผู้ชมดูใน ไอการแบบนั่งรถเนี่ยจนจบเนี่ยผมว่าท่านผู้ชมน่าจะเบื่อแบบเบื่อมากๆเลยแหละแล้วก็คงไม่น่าสนใจใช่ไหม เอาล่ะผมจะเล่าให้เลยนะระหว่างตอนเดินทางไปถึงค่ายพยอดเนี่ยเป็นยังไง สภาพก่อนที่จะไปเนี่ยทรงก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับตามที่คุณจะได้เห็นในคลิป แต่หลังจากที่ได้ออกไปแล้วเนี่ยผมแทบจะไม่มีสิทธิ์ได้ถ่ายเลยเว้ยเพราะว่า มันเมารถมากๆอะ แล้วก็มันเหม็นควันรถแบบมากๆด้วย ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดว่าโชคดีหรือเปล่าที่นั่งแบบหน้าสุดแต่ มันก็ทรมานพอสมควรนะ ประมาณ สามสิบ คนอัดอยู่ในรถอะ แล้วแบบโอ้โหกลิ่น ไม่ใช่กลิ่นตัวนะเว้ย แต่ผมหมายถึงกลิ่นควันรถ ทั้งในและนอกรถ แล้วก็กลิ่นไม้อะไรเงี้ย โอ้โห แล้วผมก็เป็นคนเมารถด้วย แมสก็เอาไม่อยู่ครับผม ผมเมาตั้งแต่ สิบ กิโลแรกอะ โดยประมาณ สิบ กิโลแรก แต่ไปถึงอะ แปดสิบ กิโล โอ้แม่เจ้า สิบ กิโลแรก เหี้ยกูจะตายแล้ว เฮ้ย แต่นั่นแหละครับผม ระหว่างเดินทางไปถึงเนี่ยก็ ไม่ได้แวะที่ไหนเลยนะ ไปแบบตรงเด่ไปเลยแบบตรงแบบตรงพรวดไปเลย ไปเป็นเส้นตรง แล้วก็เป็นทางลัดซะด้วย อ่า มีอะไรอีกแล้วเนี่ย ไม่มีละ ไม่มีละ นอกจากที่ผมพูดเนี่ยคือไม่มีละ ใช่ อ่ะ งั้นก็ฟังบรรยากาศกันต่อเลยเอา
โอ้ยอย่างแต่อยากเกมดีวันนี้คนจะดูแลกินทุกวันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีว่าอาจารย์ไม่มีเกณฑ์อยู่ตรงนี้อาจจะดีไม่มากพอ
แม่กูเห็นแบบข้างหนึ่งตรงข้างหนึ่งเลี้ยว
เอ๊ะตัดให้กูนะ ร้านผมผมบอกร้านร้านนี่แหละร้านพี่เขานี่แหละ คนดังนะเบิ้ง
ครับ เออดังได้แบบว่าตาร้านอ่ะ
โอเคเราไปเจอกันที่สนามเผื่อได้ถ่ายมานะ
ไปโลดไปโลดไปเลย
อุ้ยฟุกในการเยอะสุดยอดว่ะ
โดดคักคักแม่ง เป็นไดกูคือนั่งกลางแดดวะ เอ้า โกโปรอยู่ในกระเป๋า หนุ่มข้าวต้มมัด
โมโมลุย หมูน่านะ ให้มาควบคุมให้ ตรงที่ รวมพลของ นักเรียน นักเรียนที่แต่งตัวเสร็จนะครับให้เดินมา
เย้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 
นักเรียนเวลาขึ้นมาขึ้นหอนี้นะครับอย่าขึ้นหอข้างหลังนะครับ
ขึ้นขึ้นผิดหอ
ผม ผมนักศึกษา กับผมกับผมนักศึกษาวิชาทหารอาจารย์ลุงอะไรชั้นปีที่สองเรียนท่าพนม พร้อมจะพร้อมที่จะ
เฮ้ยบักไอว่ะบักไอว่ะ
สี่ฟุตแล้วครับพร้อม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 เยี่ยมตามห้องน้ำเยี่ยม เยี่ยไปเรื่อย ผมนายพัชรพลถาวร ผมนักศึกษาวิชาทหารนายพัชรพล
นักเรียนเอียไปเรื่อยๆนะครับเอียไปเรื่อยๆนะครับจนถึง นะครับจนถึง
เอาเลยบักไอ
จุดสูงสุดของหอเรานะครับ จุดสูงสุดของหอเรา แล้วก็เน้นย้ำนักเรียนเน้นย้ำกระโดดหอหน้านักเรียนไม่ใช่กระโดดหอหลังนักเรียนนะ ถ้านักเรียนกระโดดหอหลังนักเรียนจะลงมาแบบไม่มีอะไรเกี่ยวนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานวิ่งไปหอหลังนะครับ ไม่เอานะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พัชรพลถาวรชั้นปีที่สอง
เอาวะเอาวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ อ๋อร้อยยี่สิบอ๋อ
นักเรียนให้
อ๋อ โอ้ ลืมกล่าวเป็นลมอะเป็นลมเลยแม่งเอ้ย เฮ้ยเป็นลมอยู่เว้ย เอาตีกลับตีกลับตีกลับ โอ้ย ร้อยซาวยังเอาอยู่แม่งนี่
เอออย่างที่คุณได้เห็นแล้วครับผมร้อยยี่สิบก็เอาอยู่ คือขอบ่นกันนะว่าที่ที่ผมนั่งเนี่ยโคตรร้อน แล้วก็เป็นแถวสุดท้ายด้วย คือเขาจะนับตั้งแต่แถวแบบ แถวแถวข้างหน้าคุณอะเออที่มันมีเข็มขัดสนามวางไว้อยู่อะนั่นแหละ
ก็ต้องไปดูแล้ว
นั่นแหละครับผมคือแถวแรกแล้วแถวสุดท้ายก็คือแถวผมแล้วแม่งโคตรร้อน
สุดยอด
ระหว่างนี้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมบอกกระบวนการไว้ก่อนแล้วกันนะ กระบวนการเอ่อไม่สิวิธีการที่จะได้ขึ้นโดดเลยแล้วกันนะ เอ๊ยขั้นตอนเออขั้นตอนขั้นตอนการที่จะได้โดดเนี่ยคือ
รอดให้ถึงวันลอยกระทงนะเพื่อน
คุณจะต้องขึ้นไปแต่งตัวให้ครูฝึกเขาแต่งตัวให้หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็คือต้องไปวิ่งไปรายงานตัวเหมือนที่เพื่อนไอซ์ผม
ปวดแอม
กับผม
ทำนะ
นายมังกร
หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็แค่ต้องร้องเอี้ยขึ้นไป หกชั้น เออมันมีหกชั้นในหอที่คุณเห็นน่ะ แล้วทีนี้คุณก็ต้องไปรายงานตัวหน้าตรงนั้นอีก
ลุกลี้ลุกลนเหมือน
เวลาโดดก็ก้าวขา เจ็บคองอเข่านับ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ พูดตะโกนตรวจร่มแล้วก็ร้องเอี้ยไป แต่ทำจริงๆไม่มีใครทำ <laughs> เออใช่
ไอ้ประทันหามเงย บอกไอ้โดดไปละ ไอ้บอกไอ้ อือ
กับผม นายมังกรทาก้อน กับผมนักศึกษาวิชาทหารดวงกรทาก้อนชั้นปีที่สองโรงเรียนท่าพนมพร้อมที่จะได้รับการกระโดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุตแล้วครับ
เย็ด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 
เฮีย
เอี้ยตลอดทางว่ะ เอาเลยเพื่อนเอ้ย เย็ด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  ตัวตึงนะตัวตึง คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
คือระหว่างนี้นี่จะเป็นคลิปการโดดหอล้วนๆเลยนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นทั้งหมดหรอกก็มีเยอะอยู่แหละนะอ่ะ ดูกันเพลินๆไป เสร็จเราจะเล่าให้ฟัง
โหพูดกลางไมค์ซ้ำ ถ่ายอะไรก่อนดีวะ
กับผมนักศึกษาวิชาทหารนวินพัฒน์กองทอง
เฮ้ยเอาอันนี้ก่อนเลย
ชั้นปีที่สองโรงเรียนท่าพนมพร้อมจะได้รับการกระโดดหอสายสี่ฟุตแล้วครับเอีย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 
นั่นคือเหิงแต่ว่า หอยอะ <laughs> สไปเดอร์แมนด้วยแมงเอ้ย
เฮ้ยกอดอกดิกอดอกแต่ล่องกอดอก
เฮ้ยโดดแล้วเหรอวะ อุ้ยเจ็บนะผ่าตัดเชียว นี่เสียงอย่างหล่อ
ผมนักศึกษาวิชาทหารระเบียบพัชราชปีสองโรงเรียนท่าพนมพร้อมที่รับการทดสอบกระโดดหอสูงสามสิบฟุตแล้วครับ
เอาเฮียถ่ายไม่ทัน อันนี้อะไรอ่ะ เบอร์อะไรวะ อ๋อ ไอ้ที่ แปด
ชั้นปีที่สองโรงเรียนท่าพนมพร้อมได้รับการกระโดดหอสูงสามสิบฟุตนะครับ
เออ เออ เย็ดเย็ดเย็ดนิ่มนิ่ม นิ่มๆ
ดอกเพลงเลยค่ะ
ชิวเถอะวะ นี่นี่ อึอีก
อา อืม ๆ ๆ ๆ อย่างที่หลายคนได้เห็นกันไปแล้วนะครับผม ก็มีหลายคนได้โดดกันไปแล้ว ใช่ คุณได้เห็นกันแล้ว ลืมบอกหลายขั้นตอนเลยนะครับผม มันจะมีอยู่ สอง ขั้นตอนนะครับที่ผมพูดตกไป นั่นก็คือ หนึ่ง ให้เอาคอเสื้อขึ้น สอง นอกจากที่ครูฝึกจะแต่งตัวให้แล้ว เราต้องวิ่งไปรายงานตัวหน้าไมโครโฟน และให้ครูฝึกตรงนั้นตรวจอีกทีหนึ่งว่าพร้อมหรือไม่ สาม วิ่งขึ้นไปแล้วก็ร้องเอี้ยเหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มเติมคือเราต้องเก็บคองอเข่า มันก็มีแค่นั้นแหละนะ ส่วนผมเนี่ยถามว่าผมได้โดดแบบปกติเพื่อนหรือเปล่า ไม่ครับ ผมนะเป็นตัวโชว์อะครับผม จริงครับ ผมเป็นตัวโชว์ครับ ผมเป็นตัวโชว์ให้กับผู้บังคับบัญชาที่เขากำลังจะมานี้ ผมเป็นหนึ่งในห้ามากกว่า ไม่อยากจะพูดว่าผมเป็นคนเดียวหรอก เอาเป็นว่าผมเป็นหนึ่งในห้าคน ตัวโชว์เนี่ยมีอยู่ ห้าหก คน แต่ผมเป็นหนึ่งในห้า เออ งงไหม มันมี ห้าหก คน เออ มีห้าคนนั่นแหละ เออ ซึ่งกว่าผมจะได้โชว์เนี่ยคือแบบ อื้อหือ นานนะครับ ผมบอกเลย แล้วก็ต้องซ้อมรายงานตัวเสียงดังฟังชัด โอ้ ซึ่งก็เป็นปกติดี แต่ว่าดูเองนะ ตอนซ้อมอะ
ซอยแล้วแบบนี้
ยัง
หินหน้า หินหน้าแล้วคือหอนหอนงานเลยวะ หินหน้าแล้วเสียดาย หินหน้าแล้วนึกถึงงาน มีแต่งาน
ข้างบนเหลือไม่มาช่วยข้างล่างหน่อยสามคน ข้างบนเหลือบ่ครับประกาศเขาจะลงมาซอยข้างล่าง
แน่นแน่น แน่นแน่น แน่นแน่นแล้ว โอ้โห
เอามาพาดเครื่องซีก
ถังแตกแม่ง เหนื่อยยังวะ
ไม่กระตันเลย
เมกะตัน
ไปวิ่งรอบกัน สวมกัน ตรวจแล้วว่า
เอาเอามาอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ เฮ้ย
ปีที่สองโรงเรียนท่าพนม พร้อมที่รับ การทดสอบโดดหอสูงสามสิบสี่ฟุตแล้วครับเยี่ย
พร้อมได้รับการทดสอบโดดหอสามสิบสี่ฟุตแล้วครับ อ๋อ เอาครูยังจะพูด
พ่อไปพูดอีกแม่งนี่ เกิดว่า
เอาเหมือนกัน เนี่ย นี่คือกองเกียรติยศ for ผู้บังคับบัญชาเพื่อได้ยิน รวมถึงผมในนั้น yeah กับผม กับผมนักศึกษาวิชาทหารธนกรศรีสวัสดิ์ชั้นปีที่สองโรงเรียนธาตุพนมพร้อมได้รับการกระโดดหอสูงสามสิบสี่ฟุตแล้วครับ เอียเอ้ยหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่กลางตรวจล่ม กลางล่ม โอ้โห สรุปจะผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย
เราไปกินน้ำในที่เราอยู่ในกระติกเราก่อน
เอาดิ
ครับ
อ๋อ โอ้โห หล่อมาก
โอเค ในที่สุดก็ตากูสักที คุณจะเห็นได้เลยว่าจากในรูปเนี่ยเป็นมุมสวยมากใช่ไหม ใช่แม่งโคตรสวยเลยครับผม แต่ไม่ใช่กูครับ นี่กูอยู่นี่ กูห้อยอยู่สามนาที เออ ตัดจบไปเป็นเชื้ออย่างงี้แหละ เจอกัน อี พี สอง แหม ล้อเล่น คลิปรอดอเดอะซีรีส์ของ part นี้นะครับ มีอยู่สอง อี พี นะ แล้วก็รอติดตาม อี พี สอง ได้เลย เดี๋ยวก็จบละ ครั้งหน้าก็เป็นลอยกระทงแล้วแหละ โอเค ไว้เจอกันแล้วกันนะ